ขยับมาติดตามเรื่องนี้นะคะ มีสาวรายหนึ่งโพสต์วิธีทำเต้าหู้ขน
อืม
ในประเทศจีนเนี่ยฮิตกันมากเลยนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเหมาโต้ฟุซึ่งก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ ว่าโอ้โหทำแบบเนี้ยมันทานได้จริงๆหรอ เพราะว่าไอ้ขนขาวๆเนี่ยมันคือเชื้อรานะ ไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
มาเติมโปรไบโอติกให้ลำไส้ของเรากันค่ะ น้องเต้าหู้ขนนะคะ ถ้าทานสดก็จะมีโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็ถ้าเอาไปปรุงอาหารให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่เหลือโปรไบโอติกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแค่พรีไบโอติกนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่คือเต้าหู้นะคะขาวๆแล้วมีขนดูนุ่มๆดูน่ารับประทานหลายคนบอกไอ้มัชเมลโล่หรือเปล่าไม่ใช่
ครับ อ่า อัน นี้คือวิธีทำใช่ไหมคือเอาเต้าหู้ปกติไปเหมือนต้มๆแล้วก็มาผสมอันนี้น่าจะเป็นหัวเชื้อไหม
วิธีทำ ค่ะ ใช่เป็นหัวเชื้อราที่เขาไปผสมอะค่ะแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งไว้ในที่ที่ระบายอากาศแบบนี้นะคะ ประมาณ 24 ชั่วโมง
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสี
ห่อไว้
แล้วก็จะมีขนอะไรแบบนี้ออกมาค่ะคุณผู้ชม
รา
ใช่ที่เห็นขาวๆนี่คือเชื้อรานะคะ
กินได้เหรอ
นั่นน่ะสิ คนในโลกออนไลน์เขาก็เลยถามไงอุ้ยแบบนี้กินได้เหรอ แล้วเธอในคลิปเนี่ยก็อ้างบอกว่าเป็นการเพิ่มโปรไบโอติกให้กับลำไส้ช่วยเรื่องของการขับถ่ายเธอพูดอย่างนี้
อืม แต่เมนูที่จีนคือมีจริงๆใช่ไหม
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเป็นฝ่ายไปเรียนที่จีนมาหลายปีนะคะมีจริงๆเมนูแบบนี้
อ่า
แต่เขาก็จะมีกระบวนการในการขั้นตอนในการทำแต่ว่าต้องให้สุกก่อน
เขากินกันจริงๆครับ
จะไม่มีการกินสดๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเมนูนี้ฮิตที่จีนมากๆ
อ๋อ
ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ในบ้านเราหลายคนเห็นว่าโอ้โหนี่มันเชื้อรา
อืม
แล้วกินเข้าไปมันจะปลอดภัยไหม คนก็เลยวิจารณ์กันเยอะนะคะ ก็กลายเป็นคลิปนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นกัน
อืม
ทีนี้พอโพสต์ไปอย่างที่บอกนะคะ คือหลายคนก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย เราก็ได้ไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์
อืม
หรือว่าอาจารย์ออสนะคะ ออกมาอธิบายเรื่องของเชื้อราที่ชื่อว่าไรโซปัสโอลิโกสปอรัส
เออ
ที่เขาเอามาหมักกับเต้าหู้
ครับอาจารย์ออสว่าไง
คือ อาจารย์ออสบอกว่าเป็นเชื้อราที่กินได้นะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถไปยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคได้ แต่ที่น่ากังวลก็คือมันจะมีราดำที่เกิดขึ้น
เออ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเชื้อราที่ชื่อว่าไรโซปัสโอลิโกสปอรัสเนี่ยจะเป็นเชื้อราลักษณะฟูสีขาว แต่เนื่องจากเขามีการหมักต่อ
อืม
48 ชั่วโมง ก็เลยมีสีดำเกิดขึ้นมา และการที่ให้ข้อมูลว่ารับประทานได้เนี่ยมันอันตรายไงไปฟังเสียงอาจารย์ออสกันหน่อยนะคะ
ให้ข้อมูลว่ารับประทานได้แล้วเป็น Rhizopus oligosporus แก่ที่มีสีดำเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการ contaminate การ contaminate หรือว่าการปนเปื้อนเชื้อราสายพันธุ์อื่น
แต่แค่ เขาแก่เขาเหมือนแบบ
ซึ่งจะ
พูด
อยู่ในกลุ่มของไรโซปัสเช่นกันนะครับเช่น
ไม่ถูกมันป้องกันตัวเองให้ยังคงสภาพยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยเชื้อราก็
Rhizopus stolonifer นะ
คือคุณผู้ชมคะย้อนเล่ากลับไปนิดนึง วิธีการทำของคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาจะเอาเต้าหู้
อ่า
ไปผสมกับเชื้อรา แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง พอทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เธอทิ้งต่อไปเรื่อยๆ
เธอบอกว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยมันฟูแล้วแต่ยังฟูไม่พออยากให้มันฟูนุ่มมากกว่านี้
เธอก็เลยทิ้งไป 48 ชั่วโมงพอ
2 วัน
ใช่ คือพอทิ้งไป 2 วันปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นสีดำ
ครับ
เราก็อาจารย์ออสบอกอันตรายมันไม่น่าจะทานได้แบบนี้ค่ะ
เนี่ย กลายเป็นคลิปไวรัลเพราะว่าคนที่เรียนจุลชีววิทยาเหล่าคุณหมอเหล่าผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนก็ออกมาบอกว่า
ค่ะ
คือลาไอตัวเนี้ยที่คุณนั้นไฟบอกเนี่ยมันกินได้นะชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ชื่อเชื้อรา
ไรโซปัสโอลิโกสปอรัสค่ะ
เขาบอกตัวนี้จริงๆมันกินได้แต่มันเป็นสีขาว
ค่ะ ใช่ต้องเป็นสีขาว
แต่พอมันเป็นสีดำปุ๊บเนี่ยกลัวว่ามันจะไม่ใช่น้องลาตัวนี้สิมันมีตัวละครลับมันมีเชื้อราแปลกปลอมที่มันโตขึ้นมาด้วยหรือเปล่า
ใช่ คืออาจารย์ออสยังบอกเลยนะคะว่าราดำที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ของกินเน่าเสียเพราะฉะนั้นไม่ควรจะเอามารับประทาน
โอ้ แล้วประกอบกับตอนที่เธอทำเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือ
ค่ะ
ดูเหมือนไม่ได้ฆ่าเชื้ออะไรหรือเปล่าเขาก็เลย ก็กลัวกันเหลือเกินว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเชื้อราตัวอื่นจะได้รับอันตราย
ที่ไม่ได้เป็นคุณกับร่างกายนะคะก็นำมาเสนอกันนะคะคุณผู้ชม
ครับระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับอาหารการกินสุขภาพโดยตรงนะ
ค่ะ ค่ะ